สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้ออีกแล้วจ้า กับแม่ทุ่งขวัญใจจ้า มื้อนี้แม่ทุ่งสิไปไหว้นมัสการวัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลย มื้อนี้แม่ทุ่งไปกับย่ามเว้นค่ะ ไปกับแม่ยายทุ่มแล้วก็แม่ยายพงค่ะ นี่ไปบรรยากาศลมลื่นดี วัดป่าก็สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปนมัสการไหว้พระก่อน บรรยากาศรอบๆผู้คนหลั่งไหลเข้ามาหลายคักค่ะ เป็นครั้งที่สองค่ะนี่แม่ทุ่งไป เพราะว่าแม่ยายพงกับแม่ยายทุ่มบ่เคยไปจักเทื่อ แม่ยายพงกับแม่ยายทุ่มนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพ่อตาเติมค่ะที่เป็นพ่อแม่ทุ่งเอง บัดที่นี้เราอยากไปก็ต้องพาเราไปค่ะ เพราะว่าแม่ยายหัวมาจากกรุงเทพบ่เคยพ้อจักเทื่อ ก็เลยพาเราไปนมัสการนี่ค่ะ นี่ค่ะพ่อครูเพิ่น รดน้ำมนต์ให้เราก็ไปกราบนมัสการขอพรจากหลวงปู่ค่ะ หลวงปู่ใจดีค่ะ มอบที่ระลึกให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข นี่ค่ะ ไฟผูกแขนนี่ ต่อไปเราก็ไป กราบนมัสการบนศาลาค่ะ เนี่ย บรรยากาศข้างเทิง เป็นไม้สักทั้งหลังค่ะ สวยงามมากเลย โอ้โถงเย็นสบาย พุ่นน่ะ พอหลวงปู่ กำลังทำพิธี บักหลายมื้อนี้หลวงปู่มาบักหลายเพิ่น มาทำพิธีว่าเป็นวันพระค่ะ เฮาก็เลยมาไหว้อยู่ข้างนอก ไหนๆก็มาฮอดแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆเลยค่ะเด้อนี่ก็เป็นศาลา เป็นกุฏิเป็นศาลาอีกหลังใหม่หลวงปู่สร้างค่ะเฮาก็ไปไหว้ทางพี้ก่อน ศาลาสร้างใหม่งาม เป็นไม้สักทั้งหลังค่ะ หลวงปู่นี่สร้างใหม่ไปเรื่อยๆ คนนี่เลื่อมใสเข้าไปหลั่งไหลบ่ขาดค่ะ หลายคักหลายแน่ ไปฮอดแล้วเฮาก็ แม่ยายบอกว่า บ่เกิดมาบ่เคยเห็นจักเที่ยวัดใดงามปานนี้แม่ยายว่าลูกหลาเฮามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ซั่นน่ะ พุ่นน่ะ พาแม่ยายเข้าไปชมบรรยากาศข้างในค่ะ เย็นสบายคักต้นไม้ต้นสักพวกนี้ค่ะ มีแต่งามๆต้นไม้ใหญ่เหลี่ยมเบิ่งเลยค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ บรรยากาศงามคักเลยค่ะ นี่ ไปไหว้พระ เพื่อสิริมงคลค่ะ นี่บริเวณนอกๆค่ะ บริเวณนอกๆบริเวณข้างๆวัด บรรยากาศ ดีมากเลยค่ะ เขาก็ลงมาเป็นศาลากุฏิอีกหลังใหม่เรื่อยๆค่ะ แม่ยายว่า เป็นบุญตาที่ได้มาพบพ่อค่ะแม่ยายอิ่มอกอิ่มใจกับบุญ ดีใจค่ะว่าลูกหลานพามา เกิดมาบ่เคยเห็นจักเที่ยแล้วว่ะ แม่ยายดีใจค่ะคนน่ะเป็นยังบุญที่มาพ้อหลวงปู่ หลวงปู่ได้สิทธิ์น้ำมนต์ให้แล้วก็ไหว้พระหมองหลายหมอง เกิดมาบ่เคยเห็นหลังคาไม้สัก หลายหลังบัดนี้ค่ะ เบิ่งแม่ทงสิพาไปชมบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะ ผู้คนกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เนี่ยบรรยากาศโอ้ยเย็นสบายค่ะ